ในใต้หล้ามีสิ่งที่เจ้าไม่มีปัญญากินด้วยเหรอ
<laughs> ข้าก็แค่สตรีบ้านป่า พรุ่งนี้องค์รัชทายาทช่วยดูแลข้าหน่อยนะ <laughs>
จงหลี่เหวินค่อนข้างมีอำนาจในแถบเจียงหนานเป็นน้องเมียของอี้โหด้วยพรุ่งนี้เจ้าต้องสำรวมให้มากล่ะ มาเจียงหนานครานี้มีหลายเรื่องที่ยังต้องพึ่งพาให้เขาช่วยเหลือ เจ้าคิดทำสิ่งใด
ท่านเหนื่อยมาทั้งวันแล้วข้าจะช่วยรัชทายาทเปลื้องผ้านะสิ
ไม่คิดว่าปกติเจ้าหยาบกระด้างแต่เมื่ออยู่กัน2 ต่อ 2จะมีด้านอ่อนโยนเช่นนี้ด้วย
มันแน่อยู่แล้ว
ทำให้ข้าต้องมองเจ้าใหม่แล้ว
<laughs> หากไม่ใช่เพราะอันเล่อใส่ใจเช่นนี้รัชทายาทจะลืมตี้จื่อหยวนที่เรามานับ10 ปีและเปลี่ยนมารักอันเล่อเหรอ
ใช่แล้ว ความคิดถึง10 ปีบัดนี้กลายเป็นอดีต
รัชทายาทพูดจริงเหรอเนี่ย องค์รัชทายาท องค์รัชทายาท องค์รัชทายาท
อย่าให้เกินงามเหรินอันเล่อ
ฮะอ๋อ โธ่คนของจงหลี่เหวินนี่ช่างไม่ได้เรื่องกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่พอดี ตอนแรกยังคิดว่าองค์ชายมีอันเล่ออยู่เคียงข้างจะให้ความจริงใจกับอันเล่อบ้าง
เหรินอันเล่อ นับวันยิ่งเหลวไหลนะ
ถึงข้าจะเหลวไหลแต่ท่านก็ให้ความร่วมมือไม่ใช่หรือไง
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง